ขอเชิญเลือกซื้อสินค้าโครงการส่วนพระองค์ ที่ร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นเสมือนจริงภายใต้แนวคิด ประสบการณ์สนุกสร้างสุขทุกมิติ Fun D Far X Sharing บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม เพื่อเที่ยวชมงาน ร่วมกิจกรรม ลุ้นรับรางวัล และเลือกซื้อสินค้าตามโซนต่างๆ อาทิ โซนร้านค้าส่วนพระองค์ที่ร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ร้านจากเก้าหน่วยงาน สิบสองร้านค้า
จำหน่ายสิ่งของพระราชทาน
อาทิผักดองวังสะประทุมร้านอุปนายิกาเครื่องจักสานผ้าไทยชุดไทยสวยงาม
ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และผลิตภัณฑ์จากโครงการฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ รายได้สมทบทุนสภากาชาดไทย ในปีนี้มีสินค้านานาชนิด เช่นผ้าไหมผ้าฝ้ายหลากหลายแพรพันธุ์
ผ้าไทยชุดไทยสวยงามกระเป๋าเครื่องประดับสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปี
เสื้อม่วงสดใสหมอนหนุนนุ่มสบาย แจกันดอกไม้ กระเป๋า ย่ามมากมาย รวมถึงผลิตภัณฑ์จากฟาร์มตัวอย่างคุณภาพดี เช่น เกลือหอม น้ำผึ้ง และชาอูหลงรสดี ในราคาย่อมเยา นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในรูปแบบนิทรรศการออนไลน์ รวมทั้งสินค้าและกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ และร่วมทำบุญบริจาคสิบสี่บาทสิบสี่วันสร้างสี่ภารกิจกับสภากาชาดไทย
ทำบุญสิบสี่บาทสิบสี่วันสร้างสี่ภารกิจกับสภากาชาดไทย ร่วมสร้างอาคารรักษาพยาบาล
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทย
จัดซื้อยาน้ำใจจัดซื้อถุงโลหิต
ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
และศูนย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์ ดอท คอม